ห้องก้อยมันทำนี่สวยนี่หว่า ไปครับอุ้ย
โอ้ยฉันจะอ้วกแล้วน่ะ ฉันจะบวมมากเลย
เจ้าชายก็ติดแดงนะ
ไม่ใช่หนูนะหมวกแดงนะ
ฉันไม่สโนไว้ฉันไม่ใช่สโนไว้ฉันไม่ได้อะไรสักอย่างนะ
หนูนะหมวกแดง หมวกแดงนะ
จะเป็นไรน่ะ
ไม่มีโซดาว่ะ
อืม อ๋อมาดูมามาเออมาเที่ยว
ลีโอน่ะ เบลีโอ
อุ้ย
อ๋อสัตว์
ฉันไม่ไหวแล้ว
ร้อนไปพัทยาไอ้สัตว์สภาพมันไม่ไหวแล้ว
ฉันตาบวมมากเลยน่ะ
เธอจะไปทำไม
ฉันตอนแรกฉันว่าจะไปพัทยา
แต่ว่าฉันหลบเหมือนกันนะ
ฉันไม่ไปแล้ว
ก็แม่งแม่ง
ไม่ทำเธอน่ะ
ไม่อยากโดนกล้องแน่ ฉันยังไม่พร้อมเลย แม่นางยังไม่เต็มเลยอะ
ให้ไปก็
แม่หน้าเขาไม่พร้อม แต่เขาไม่พร้อมเลยนะ ไอ้เหี้ยยังพร้อมมาก
แล้วถึงเธอไม่มีโซดาไม่มีน้ำแข็งนะ
bye bye นะ ฉันตาบวมมากเลยน่ะ ฉันไม่ไหวจะพูดกับใครแล้ว bye bye นะ bye bye.